เราซึ่งทำงานเราชอบทำงานชุมชน นะไปตรงไหนเราเห็นผู้เห็นคนเนี่ยเราสนุกนะที่จะวาดที่จะคุย ที่จะถาม ตลอดเส้นทางมาเนี่ยเราวาดเรามีอุปกรณ์ที่จะวาดแจกจ่ายไปเรื่อย เป็นสิ่งหนึ่งที่เราให้ได้อย่างง่ายๆคือการวาด แม้จนวันนี้เราก็สนใจความต่างของชีวิต เราคุยเราถาม แต่การวาดเนี่ยเราทำมากเลย เพลิดเพลินเวลาวาดต่างๆวาดไปพูดไปคุยไป นี่คือเส้นทางของเราซึ่งเราสนใจเรื่อง รูปกับเรื่องเราสนใจภาพกับภาษา เราสนใจวาดเขียน คำนี้ครูสอนมาชั้นประถมวิชาวาดเขียน มันไม่ใช่วาดเป็นรูปอย่างเดียวแต่มันมีเขียนเป็นคำด้วย วาดเขียนเนี่ยเอาวาดกับเขียนมารวมกันเนี่ยวิชาวาดเขียนสำหรับเราเนี่ยมันเป็นสองในเสมอ งั้นเวลาเรานึกไปเนี่ยจะเห็นเป็นเรื่องน้ำมาจากไหน ที่เราวาดน้ำเนี่ยบางทีเมื่อกี้เราวาดขึ้นแต่น้ำจริงๆมาจากเมฆ พอเราเห็นเมฆว่ามันมีเมฆพ่อเมฆแม่พาเมฆลูกๆเดินทางมา เราสนใจสิ่งแวดล้อมเนี่ยเรารู้เลยว่าปรากฏการณ์ ที่น้ำทุกหยดบนยอดเขามาจากไหน เราก็จะ มีข้อมูลของเราแล้วเราก็ใช้ข้อมูลนี้นึกคิดไป วาดภาพไป นี่คือจินตนาการ นี่คือจินตนาภาพ เรานึกเห็นฝันเห็นถ้าเราเป็นนักเขียนเราจะถ่ายออกมาเป็นถ้อยคำได้ ถ้าเราเป็นกวีเนี่ยคำก็ต้องปีนกันสัมผัสกันมีภาษาของกวีนี่เราเป็นนักวาด เราใช้เส้นใช้งั้นเวลาเราวาดเนี่ยเราก็จะเพลิดเพลินมองเห็น แล้วในการมองเห็นเนี่ยมันไม่ใช่เห็นด้วยตาอย่างเดียวมันมองเห็นด้วยใจ ไอ้นี่เรียนมาจากรูปวาด ไม่มีรูปดีรูปเลวหรอกมันมีรูปไหนไปกับตาใคร ไอ้รูปที่ว่าเชยผมให้คนดูแล้วเนี่ยตอนสตอย นะโคตรเหมือนเลยนะเขียนอย่างนั้นนะ นั่นรูปสำหรับเราคือรูปโง่แต่รูปอย่างนั้นแหละคนส่วนใหญ่ชอบ เหมือนเลยเหมือนภาพถ่ายเลยอย่างนั้นนะกับรูปอย่างนี้ เนี่ย คนส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยเห็น นะเนี่ยแต่จริงๆเราก็จะชอบอันนี้เพราะเราเลยจากตรงนั้นมาแล้ว รูปเขียนบนผนังเนี่ยรูปเหมือน นะรูปเหมือน ต่างๆเนี่ย นะ จริงๆใจเราก็เลยเหมือนไปแล้วแต่เรารีรออยู่กับผู้คนที่เขาดูแล้วเขาจะชื่นใจ ธรรมดาศิลปะมันเลยจากตรงนี้ไปแล้วเขาเลิกวาดรูปกันแล้วว่าอย่างนี้ก็แล้วกัน นะผมก็ยังวาดอยู่อย่างนี้ไปไหนก็ยังวาดแจกคนไปเรื่อยหรือมาถึงอย่างนี้ นะหมึกกับพู่กันอย่างนั้นดีมากเลยอย่างนั้นยากมากนะคนแต่ก็ยังเป็นวาดรูปอยู่ เนี่ยอย่างนั้นรถมือรถพู่กันป้ายพับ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 คนเยอะๆเนี่ยมันเป็นงานบุญงานบวชอะไรสักอย่าง นั่นแหละอย่างนั้นคือรูปดีนะไอ้รูปอย่างนี้คือรูปโง่ นี่อย่างนี้รูปโง่ นะเวลาผมพูดว่ารูปโง่เนี่ยคุณเห็นว่าวิวพุ่มไม้ต้นไม้เยอะๆเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยรูปโง่ ไม่ใช่ผมพูด ไม่ใช่ผมว่าตัวเอง คนอื่นมามันก็พูดเหมือนผมด้วย มันมองปั๊บมันบอกฮะ ยังวาดเขียนอยู่เหรอ แดกดันทำเสียง ยังวาดเขียนอยู่เหรอ ผมรู้ ว่ายุคสมัยมันเปลี่ยนแล้ว แต่เราก็ไม่ค่อยไปตามยุคตามสมัย แต่เห็นและชอบด้วย ไอ้พวกที่เข้ามาบอกเนี่ย มีความขยันกับความโง่ก็ทำได้ใครก็ทำได้ โอ้เจ็บนะคุณ นะมีความโง่ความขยันเนี่ยนี่ได้เนี่ยซึ่งจริง ผมบอกคุณได้เนี่ยวิธีวาดให้มันเป็นพุ่มไม้เป็นต้นไม้ซับซ้อนเนี่ยมีอ่อนแก่ดูกระดาษแบนๆให้มันลึกเข้าไปเนี่ย มีความโง่ความขยันก็ทำได้เนี่ยเขาพูดแดกดันแต่นั่นความจริง ไม่เถียงสักคำนะอมยิ้ม นะอมยิ้มแล้วเข้าใจสิ่งที่เขาพูด ที่เขาแดกดันเยาะเย้ยเสียดสีถากถางประชดประชันเนี่ยจริง ยอมรับ นะผมบอกแล้วอย่างเงี้ย ผมเชื่ออะไรอย่างเงี้ย อย่างนี้เขาก็โอเค นะโอเครูปเนี่ยมัน มีระดับของมันถ้าอย่างนี้โอเค นะไม่มีใครว่าแต่อย่างนั้นคนจะว่า แต่คนทั่วไปก็ไม่ว่า เพราะฉะนั้นคุณอยากจะจัดตัวเองอยู่ตรงไหน นะ คุณอยากอยู่ตรงไหนในโลกนี้ นะอยากให้คนชอบคุณก็วาดอย่างเงี้ยง่ายง่ายสวยๆรูปวิวเยอะแยะไปเนี่ย ผมรู้ว่ารูปไหนรูปไหนผ่านหรือไม่ผ่านรูปไหนใช่ระดับไหนเราเห็น เราเข้าใจ งั้นใครจะว่าไงเรา ก็เข้าใจเขา ก็ไม่มีเหตุอะไรให้ต้องขัดเคือง ยืนยันได้สิ ยืนยันได้ ถ้าเรามีปัญญา โอ้คราวนี้ว่าไงต่อเลยเนี่ย ถ้าเรามีปัญญานะมีสติ นะเนี่ยเรารู้เนี่ยอย่างนี้คนชอบมี นะเราอยากให้กับใครอยากทำอะไรให้กับใครก็มีคนมาให้ช่วยนะให้วาดรูปประกอบหนังสือนั่นหนังสือนี่เนี่ยไอ้อย่างนี้ต้องนึกถึงคนวงกว้าง เราทำให้เรื่องที่เขาเขียนเนี่ยเข้าใจง่ายเราต้องวาดให้คนทั่วไปนักอ่านเนี่ยเขาเข้าใจอันนี้เราต้องรู้ที่ <coughs> อยู่ในพื้นที่ไหนในเวลาไหน นะถ้าเราไม่มีปัญญาไม่เข้าใจตรงนี้เราจะมาวาดสมัยใหม่มันก็ไม่ใช่มันก็ไม่ไปกับเรื่องที่เขาอยากให้เราทำ งั้นการวาดรูปวาดเพื่อใคร หนุ่มคนหนึ่งอยู่มัธยม โอ้โหมันเขียนรูปละเอียดมากเลยเกินเด็กมัธยมโอ้ละเอียดมากเลยเรารู้ไอ้เด็กคนนี้มันสามารถจะเลี้ยงชีพด้วยการวาดรูปได้ แต่เผอิญมันไม่เคยรู้ว่าไม่เคยดูนิทรรศการ มันอยู่ในตำบล เล็กๆที่ไกลเมือง ไปเมืองก็เมืองนั้นก็ไม่มีการแสดงภาพ มันก็ไม่เคยรู้ว่าภาพเป็นไงแต่ที่มันเขียนละเอียดพยายามเขียนละเอียดแต่การละเอียดละเอียดแล้วน่าตื่นเต้นมากเลยละเอียดยิบเลยคนใบทุกใบกิ่งทุกกิ่งเนี่ยแต่เขาไม่รู้เรื่องแสงเงา เขาไม่รู้เรื่องอากาศ ต้นไม้เนี่ยทุกต้นเนี่ยมันมีอากาศหุ้มอยู่ งั้นเราเขียนต้องเขียนอากาศไปด้วย งั้นรูปบางรูปเนี่ยคนไม่รู้หรอกว่ามันมีเส้นมันเป็นเส้นก็จริงแต่มันไม่มีอากาศ เนี่ยทีนี้ไอเนี่ยมันขึ้นกับสติปัญญาเราเข้าใจไหมเราเข้าใจตรงนี้ไหม นะเราจะทำให้ใคร นะบางทีบางคนชอบนะคนทำงานศิลปะชอบจะไต่ขึ้นไปเนี่ยให้ไปข้างบนข้างบนให้คนรวยๆชอบคนมีชื่อเสียงใช่ไหม ในการลงไปหาคนทั่วไปให้เขาชื่นชมกับรูปเขียนบ้างเนี่ย อันนี้มันของธรรมดา ของธรรมดาของพื้นๆเราสนใจคนพื้นๆ จริงๆแล้วเนี่ยในตัวเราสนใจของพื้นๆแต่ขณะเดียวกันเราสนใจศิลปะสุดๆด้วย เราเห็นงานสมัยใหม่โอ้โหคิดได้ยังไงนะ เราก็ซาบซึ้งอ่ะ นะแต่ให้ทำไหมเราก็ยังทำอย่างนี้อยู่เนี่ยไปไหนก็วาดแจก นะเนี่ยวาดแจกวาดให้ไปตลอดทาง อะไรมันผ่านไปแล้วขอมันผ่านเลย นี่ท่านตะกอพูด สิ่งใดผ่านไปแล้วขอมันผ่านเลย อะไรที่ฉันเคยไขว่คว้าและยึดถือไว้ขอให้มันผ่านไปฉันขอแต่สิ่งที่ฉันเหยียบย่ำและมองข้ามเท่านั้น โอ้เพราะมากเลย ของท่านรพินทร์ นาฏกร
ตอนวัยรุ่นอาจารย์เคยนึกฆ่าตัวตายปะอยากฆ่าตัวตาย
เคย
มันเกิด
ไม่แรงไม่แรงไม่รุนแรงนะ ไม่รุนแรง บางทีมันไม่อยากอยู่แต่ไม่รุนแรงมันแบบนั้นเอง นะสักระยะหนึ่งมัน ก็คลี่คลาย ไอ้เรื่องอย่างนี้ผมว่าคนส่วนใหญ่ก็คง คนส่วนใหญ่ก็คงจะเคยคิดสักแวบหนึ่งนะ แต่ละคนก็มีสาเหตุของตัว บางทีเรื่องพวกนั้นเนี่ยมันไม่ได้รุนแรงอะไรเลยแต่ความโง่เขลาเนี่ยทำให้เราเห็นโลกมืดบอด นะความโง่เขลาความไม่เข้าใจชีวิตเนี่ย ชีวิตมันผิดพลาดได้ แก้ตัวได้ นะ กลับลำได้กลับใจได้ เนี่ยถ้าเราไม่เข้าใจเนี่ยมันบีบคั้นมันก็อาการของเด็ก อาการของคนที่ข้อมูลน้อย การอ่านการค้นคว้าน้อยความเข้าใจชีวิตน้อย คุณจะต้องมีความผิดหวัง ต้องมีความโกรธและความเกลียดที่รุนแรงมาก และมันไม่เป็นอย่างใจ อันนี้มันขึ้นเกี่ยวโทสะนี่ และที่ไม่เป็นอย่างใจบางทีเป็นโลภะคุณอยากได้มันไม่ได้คุณอกหักคุณผิดหวังนะ มันอยู่ใกล้ๆกันไอ้พวกนี้ ไอ้โลภะโทสะโมหะโมหะมันเบลอหมดเลยมันไม่รู้ จะอยากได้หรือไม่อยากได้นะ โลภะดึงเข้าใส่ตัว โทสะผลักออก โมหะมันไม่รู้จะดึงเข้าหรือผลักออก มันหลง นะ เนี่ยเพราะถ้าแปลไม่เป็นก็ยุ่งสิ โลภมันก็คือการโอ้โหไม่อิ่มไม่พอดึงเข้ามานะไอ้นี่อันตรายมากเลยโทสะก็เกลียดอยู่นั่นโกรธมันขว้างปาฆ่าเขาอย่างเงี้ยนะ โมหะเนี่ย นะมันไม่รู้จะดึงเข้าหรือผลักออกแต่โมหะลึกๆก็คือว่า หลงว่าหลงอะไรหลงว่ามีตัวเราของเรา อันนี้พระพูดถูก หลงว่ามีตัวเราของเรามันมีเหรอ เนี่ยเอาไว้ได้เหรอเนี่ย ฉันเนี่ยอีก5 ปีไหวไม่ไหวเนี่ย ความฝันอะไรที่เหลืออยู่ สิ่งใดที่เราอยากจะให้กับผู้อื่นเขาที่จะทิ้งส่งผ่านไปสิ่งใดพบเห็นหรือทำได้ เราก็มีสิ่งที่เราอยากจะต้องรีบทำ ทุกวันนี้ก็นั่งคิดนั่งฝันอยู่ทำได้ไม่ได้ก็ไม่รู้ ซึ่งถ้าเรารู้เป็นสิ่งมีค่ามากเลย ประหนึ่งเป็นความลับส่วนตัวเลยฉันจะต้องทำให้ได้ เรามีสิ่งที่มีคุณค่ามากเลยต่อคนรุ่นหลัง อยู่ในมือ นี่นะเราทำอยู่ อยู่แถวๆนี้ก็มี อยู่ห่างออกไปนี่ก็มีซึ่งมีค่ามากเลยคุณ อยากดูไหมล่ะ
ช้าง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 น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างมันนะตัวโตไม่เบาจมูกยาวๆชื่อว่างวงมีเขี้ยวใต้งวงชื่อว่างามีหูมีตาหางยาว